สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมชาวสิงห์จะมีความมุ่งมั่น มีความแน่วแน่นะคะ มีความพุ่งตรงไปข้างหน้า แล้วก็มีความสามารถในการควบคุมบงการ หรือว่าเรื่องของการต่อสู้ฝ่าฟันได้เป็นอย่างดีนะคะ ภาพรวมการทำงานช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้คิดแก้ต่าง ให้คิดปกป้องป้องกันมากขึ้นนะคะ รวมทั้งการพรีเซนต์งาน การนำเสนอผลงานต่างๆนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็อาจจะมีการพรีเซนต์ มีการสอบเรื่องสำคัญสำคัญเกิดขึ้น บางรายเกี่ยวกับการรอผลอนุมัตินะคะ ทั้งเรื่องของการกู้ยืมเงิน หรือเรื่องของการอนุมัติโครงการต่างๆ อนุมัติโปรเจกต์นะคะ ก็ขอให้คุณเตรียมพร้อมให้ดี การทูตการเดินทางก็โดดเด่นนะคะ อาชีพ Messenger หรือว่าการส่ง สินค้าการให้บริการที่ต้องใช้ยวดยานพาหนะนะคะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น การเงินช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เพื่อให้ได้มา สุดท้ายก็จะได้มาเพราะความพยายามอดทนของชาวสิงห์นะคะ ช่วงนี้ถือว่ามือขึ้นนะคะ มีโชคลาภฟุกๆ ลาภลอยเกิดขึ้นได้ง่าย ต้องเก็บเงินไว้เผื่อฉุกเฉินด้วยนะคะ การที่มีปัญหาเรื่องงานก็จะคลี่คลายได้ดีในสัปดาห์นี้ค่ะ สุขภาพโดยรวมนะคะ แข็งแรงดี เกี่ยวกับเรื่องของระบบขับถ่าย ระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ เรื่องของปัสสาวะต่างๆที่ต้องระวัง คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ หรือพบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษา คนที่มีความแตกต่างกันในสัปดาห์นี้ก็โดดเด่นนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วคู่ที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือว่ามีเรื่องให้คิดให้เคลียร์ ก็เหมาะนะคะที่จะมีการเปิดตัวเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ บางคู่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การวางแผนท่องเที่ยว การ จัดทริปพักผ่อนเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ